The Standard ร่วมกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต จัดงาน Step Life Marathon งานวิ่งมาราธอนที่ให้แรงบันดาลใจและเป็นกันเอง วันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดอุทัยธานี กับ route วิ่ง 3 ระยะ 12 กิโลเมตร ท้าทายระดับ Beginner 21 กิโลเมตร up spec ความท้าทายสู่ Half Marathon และ 42.195 กิโลเมตร Full Marathon ที่เก็บครบทุกไฮไลท์ของตัวเมืองอุทัยธานี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ที่ race.thai.run The Standard Member รับส่วนลดพิเศษ 25%แล้วมาเจอกันที่งาน Step Life Marathon
เดี๋ยวนี้มีเทรนด์การกินแบบใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีเทรนด์เรื่อง IF หรือว่า Intermittent Fasting คือการอดอาหารสัก 16 ชั่วโมง แล้วก็กินได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือว่า 8 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนนิยมการกิน Keto Diet ก็คือกินไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลักแทนน้ำตาลนะครับ และล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับก็เริ่มมีคนนิยมกินสิ่งที่เรียกว่า plant based มากยิ่งขึ้น เวลาที่เราไปร้านอาหารเนี่ยก็จะเริ่มมีเมนูที่เรียกว่า plant based meat หรือว่าเนื้อสัตว์ที่ทำจากพืชนะครับ หลายคนก็คงจะงงว่าเฮ้ยเนื้อสัตว์ที่ทำจากพืชอ่ะมันคืออะไรอ่ะแล้วกินเข้าไปแล้วมันจะปลอดภัยหรือเปล่า มันมีคุณค่าทางอาหารเนี่ยเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์จริงๆไหม วันนี้นะครับผมข้าวต้นสมบูรณ์ครับจะพาทุกคนไปรู้จักกับ plant-based meat หรือว่าเนื้อสัตว์จากพืช ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร เราควรจะกินยังไง มีข้อควรระวังยังไง เพื่อที่ทุกคนจะได้กินได้อย่างปลอดภัยครับ
Top to Toe พอดแคสต์สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำสองคำที่มันแตกต่างกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ คำแรกคือคำว่า plant-based diet กับอีกคำหนึ่งคือคำว่า plant-based meat นะครับ plant-based diet หรือว่าการกินที่เน้นการกินพืชผักผลไม้เป็นหลักเนี่ยเป็นวิถีการกินแบบหนึ่งเลยนะครับ ที่จะพยายามกินเนื้อสัตว์ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากสัตว์เนี่ยให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ และคนกลุ่มที่กิน plant-based diet เนี่ยนะครับก็แตกออกเป็นหลาย ๆ กลุ่มเลยครับ แบ่งตามความเคร่งของเขานะครับ อย่างคำที่เราอาจจะเคยคุ้นๆหูคือคำว่า vegan นะครับ vegan เนี้ยเขาจะไม่กินอะไรที่มาจากสัตว์เลยนะครับ เนื้อสัตว์หรือว่าผลิตภัณฑ์จากสัตว์ รวมไปถึงการใช้สิ่งของเช่นเสื้อผ้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องหรือได้มาจากสัตว์ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์เลยนะครับ นอกจากวีแกนก็จะมีอีกคำหนึ่งครับ คนกินเจครับ กินเจเนี่ยอาจจะคล้ายๆวีแกนนะครับ ก็คือจะไม่กินผลิตภัณฑ์หรือว่าเนื้อสัตว์จากสัตว์เลย แต่อาจจะมีข้อยกเว้นบางอย่าง หรือว่ามีการเลี่ยงการกินผักที่มีกลิ่นฉุนบางประเภทครับ นอกจากนี้ยังมีคนที่กินมังสวิรัติที่เรียกว่าเป็น vegetarian นะครับ คนกลุ่มนี้จะไม่ strict เท่า vegan นะครับ อาจจะยังกินเนื้อสัตว์ หรือว่ากินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้นะครับ มังบางคนเนี่ยอาจจะกินไข่ได้ มังบางคนอาจจะกินผลิตภัณฑ์จากนมได้ มังบางคนอาจจะกินซีฟู้ดได้ หรือมังบางคนเนี่ยก็อาจจะกินเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่เป็ดวัวได้ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ก็อาจจะควบคุมปริมาณให้ไม่เกิน 1 ใน 3 ของปริมาณอาหารทั้งหมด ก็เรียกได้ว่ายังเป็น plant-based diet อยู่นั่นเองครับ อีกคำนึงคือคำว่า plant-based meat หรือว่าเนื้อสัตว์ที่ทำจากพืชนะครับ มันคืออะไร มันคือ product หรือว่าสินค้าครับที่ถูกทำขึ้นมาให้เลียนแบบกับเนื้อสัตว์ทุกประการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตานะครับ กลิ่น texture หรือว่าสัมผัสนะครับ รสชาติรวมไปถึงคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะครับ ถามว่าทำขึ้นมาทำไม ทำมาเพื่อตอบโจทย์ คนที่อยากจะรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้น อยากกินพืชผักผลไม้มากยิ่งขึ้น แต่ยังตัดขาดจากความอร่อยของเนื้อสัตว์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังถูกคิดค้นขึ้นมาตอบโจทย์กลุ่มที่เป็นมังสวิรัติครับ ที่รู้สึกว่าอยากได้ choice ของอาหารรูปแบบอื่นบ้างที่เพิ่มความสนุกในการกินในชีวิตนะครับ เพื่อให้คนทั้งสองกลุ่มนี้นะครับยังรู้สึกว่าเราได้กินอาหารสุขภาพ แต่ว่าได้ feel ของการกินเนื้อสัตว์ด้วยก็จะได้ไม่เบื่อในการกินอาหารนะครับ แล้วเจ้า plant-based meat หรือว่าเนื้อสัตว์จากพืชเนี่ยครับมันทำมาจากอะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่า 95% ของมันนะครับทำมาจากพืชเลยครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีพวกเห็ดแล้วก็บีทรูทด้วย ผู้ประกอบการเวลาที่เขาทำเนี่ยครับเขาก็จะเอาพืชมาเนี่ยครับมาบดให้มันละเอียดแล้วก็ค่อยๆสกัดเอาเฉพาะสารอาหารที่จำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันหรือว่าเส้นใยออกมา เอามาเป็นวัตถุดิบที่เข้มข้นเลย จากนั้นนะครับก็จะเอาวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยนะครับมาผสมกัน โดยใช้สารบางอย่างที่จะมาประสานให้ออกมาเป็นรูปร่างที่จับกันเป็นก้อนได้ ซึ่งสารที่จะประสานเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มพวกน้ำมัน หรือว่าคาร์โบไฮเดรตบางประเภทนะครับ แล้วก็มีการใส่สารเติมเต็มเข้าไปอีกประมาณ 5%ครับ ไอ้เจ้าสารเติมเต็มเนี่ยที่มาจากธรรมชาติจากพืชเนี่ยก็จะเพิ่มรสสัมผัส เพิ่มกลิ่น เพิ่ม texture ให้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนกับเนื้อสัตว์จริง ๆ มากยิ่งขึ้นครับ แล้วสินค้าที่มีวางขายตามท้องตลาดในปัจจุบันทั่วโลกนะครับที่เป็น plant-based meat เนี่ยเราสามารถจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มได้ตามลักษณะหน้าตาของมันครับ กลุ่มแรกเนี่ยมักจะมาในรูปแบบของการทำให้พืชผักผลไม้เนี่ยบดละเอียดก่อนแล้วก็เอามาจับรวมตัวกันเป็นก้อนๆนะครับ อาจจะเป็น meatball ไส้กรอก หรือว่าเนื้อเบอร์เกอร์นะครับ สินค้าแบบนี้นะครับเราจะเรียกมันว่า restructure plant-based meat ครับ สินค้ากลุ่มที่ 2 ที่เราจะเห็นได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ มันจะมีหน้าตา รูปลักษณ์เหมือนกับเนื้อสัตว์ที่เป็นชิ้นๆ เป็นสเต็กชิ้นๆ เลยนะครับ มีเส้นใยแบบนั้นเลย วิธีการนี้นะครับ พอเขาสกัดเอาสารที่เป็นพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่าไขมันจากพืชมาได้แล้วเนี่ยครับ เขาก็จะเอาไปขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีการปริ้น3มิติหรือว่า 3D Printing นะครับทำให้มันออกมาเป็นเส้นใยเหมือนกับเส้นใยกล้ามเนื้อ แล้วก็ให้ทำออกมาให้เป็นชิ้นๆ เป็นสเต็กอย่างเงี้ยเหมือนกับเราไปซื้อเนื้อสัตว์เลยล่ะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบบไหนก็ตามนะครับ จะเป็นสเต็กเป็นชิ้นๆ หรือว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกับ processed meat เนี่ยนะครับ ทุกเจ้าเนี่ยครับเขาจะมีเทคโนโลยีเบื้องหลังที่พยายามจะทำให้สินค้าเหล่านั้นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับเนื้อสัตว์มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็น texture เวลากัดเวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วความชุ่มฉ่ำกลิ่นแล้วก็สีนะครับใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์มากมายเข้าไปช่วยครับ ถามว่าเขาทำยังไงได้บ้างครับ มาลองไล่ไปทีละอันดูนะครับ เริ่มมาจากอย่างแรกคือ texture ในการเคี้ยวครับ เนื้อสัตว์แต่ละชนิดนะครับ อย่างเช่นเนื้อไก่ เนื้อหมู หรือว่าเนื้อวัว รวมไปถึงซีฟู้ดด้วยนะครับ เวลาที่เรากัดเข้าไปแล้วเนี่ย มันแตกต่างกันใช่ไหมครับ ความนุ่ม ความหนึบ ความฉ่ำของมันเนี่ยแตกต่างกัน ไอ้ความนุ่ม ความหนึบ ความฉ่ำที่แตกต่างกันเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของกล้ามเนื้อ รวมไปถึงสัดส่วนระหว่างส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อ แล้วก็ไขมันครับ เพราะฉะนั้นผู้ผลิตแต่ละเจ้าเนี่ยครับเขาต้องมีการวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะทำเนื้อไก่ มันควรจะมีความแน่นของกล้ามเนื้อประมาณไหน ซึ่งแม้กระทั่งเนื้อไก่แต่ละส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นสะโพก ส่วนที่เป็นอก ส่วนที่เป็นน่อง ส่วนที่เป็นปีกเนี่ย มันก็มีสัดส่วนของกล้ามเนื้อต่อไขมัน รวมไปถึงความหนึบ ความเด้ง ความฉ่ำที่ไม่เท่ากันนะครับ เขาก็พยายามที่จะคิดสูตร และก็ผสมไอสารที่ได้มาจากพืชที่บดละเอียดแล้วเนี่ย ให้ออกมาเป็น texture ที่คล้ายคลึงกับเนื้อสัตว์แต่ละประเภท แล้วก็แต่ละส่วนมากที่สุดเลยนะครับ ทีนี้มาเรื่องของกลิ่นบ้างนะครับ มันจะมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งเวลาที่เรากินเนื้อสัตว์แล้วมันเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคย แต่เราอาจจะไม่รู้ตัว นั่นคือกลิ่นของเลือดครับ เพราะว่าในเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีเลือดอยู่นั่นเองครับ ทีนี้พอบริษัทที่ทำเจ้า plant-based meat เขารู้จุดนี้นะครับ เขาก็จะใส่สารตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ มันมีชื่อว่าฮีม ซึ่งไอ้เจ้าฮีมเนี่ยนะครับจะพบได้ดีในเม็ดเลือดแดงของเรานะครับ มันจะประกอบไปด้วยโปรตีนกับธาตุเหล็กทำให้เวลาที่เราได้กลิ่นเลือดเนี่ยจะมีกลิ่นของโลหะเหล็กหรือว่าสนิมนะครับ ก็คือเป็นกลิ่นของเจ้าฮีมนี่เอง ก็จะมีการใส่ฮีมปนเข้าไปใน Product ต่างๆ ที่ทำจากพืชนะครับ เพื่อให้เวลาที่คนกินเนี่ยรู้สึกได้ว่ามันมีกลิ่นที่คล้ายๆกับกลิ่นเลือดของเนื้อสัตว์ที่เราคุ้นเคยอยู่ครับ นอกจากกลิ่นเลือดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มีกลิ่นที่ เวลาที่เอาเนื้อสัตว์ไปนาบกระทะปรุงอาหารแล้วมันเกิดเป็นสีน้ำตาลขึ้นมาเนี่ยเป็นกลิ่นลมควันนะครับซึ่งเจ้ากลิ่นลมควันเนี่ยก็สามารถจะเสกขึ้นมาได้ในห้องแลบเช่นกันนะครับคือสามารถที่จะเลี้ยงยีสต์แล้วก็สกัดสารบางอย่างจากยีสต์ออกมา ซึ่งสารนั้นเนี่ยจะให้อโรมาคล้ายๆกับกลิ่นลมควันเวลาที่เราปิ้งย่างเนื้อบนกระทะเลยนะครับ กลิ่นทะเลเนี่ยก็ทำได้นะครับ เวลาที่เรากินอาหารพวกซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกต่างๆเนี่ยเราจะได้กลิ่นอายบางอย่างของทะเล เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการก็จำลองกลิ่นนี้ครับ โดยอาจจะเอาพืชที่เติบโตในทะเลอย่างเช่นสาหร่ายนะครับ มาสกัดสารบางอย่างที่ให้กลิ่นแล้วก็ให้อโรมามีความเป็นน้ำทะเล แล้วก็ไปผสมเข้าไปในเนื้อกุ้ง เนื้อปลา เนื้อหมึกจากพืชนะครับไว้ทำให้เวลาที่เรากินเข้าไปแล้วนอกจากได้ texture หนึบเด้งของอาหารทะเลเหล่านั้น ยังได้กลิ่นที่เป็นกลิ่นคุ้นเคยของอาหารทะเลด้วยครับ นอกจาก attribute ที่เกี่ยวข้องกับกลิ่นที่มาเพิ่มอรรถรสในการกินให้มันดูคล้ายกับเนื้อสัตว์แล้วนะครับ มันก็จะมี attribute อื่นๆ เช่นการมองเห็น ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเนื้อสัตว์หรือว่าสเต็กเนี่ยนะครับไปนาบกับกระทะ แล้วมันจะเริ่มสุกเนี่ยครับ ผิวของสเต็กเนี่ยมันจะค่อยๆ turn brown หรือว่ามีความเป็นน้ำตาล สีน้ำตาลเกิดขึ้น มีความไหม้เกิดขึ้น แล้วมันดูน่ากินใช่ไหมครับ สิ่งนั้นเนี่ย คนที่กิน plant based เนี่ยเขาก็อยากได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเขาก็ต้องมีวิธีคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่จะทำให้เกิดสีน้ำตาลบริเวณผิว เวลาที่เอาไปประกอบอาหารแล้วนะครับ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ เขาสามารถที่จะสกัดสารบางอย่างออกมาจากบีทรูทนะครับ พอเอาไปผสมเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วไปเจอกับความร้อนเวลาประกอบอาหารเนี่ยไอ้เจ้าสารตัวนี้นะครับก็จะค่อยเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล caramelize ให้เหมือนกับเวลาที่เราทำสเต็กแล้วผิวมันไหม้ก็จะดูน่ากินมากยิ่งขึ้นครับ แล้วนอกจากนี้พูดถึงเรื่องสีเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะครับ อาหารหลายอย่างมีสีเฉพาะตัวยกตัวอย่างเช่น ไข่แดงครับยังมีสีเหลืองสดใสน่ากินเนี่ย ผู้ประกอบการก็พยายามจะทำยังไงก็ได้นะครับให้ไข่แดงเนี่ยมีสีเหมือนกับไข่แดงจริงๆ มากที่สุด ปกติแล้วไข่ที่ทำมาจากพืชนะครับมักจะทำมาจากถั่ว ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียว หรือว่าถั่วเหลืองนะครับ ซึ่งสีที่ได้จากพืชพวกนี้นะครับ สีมันจะค่อนข้างอ่อน ไม่สะดุดตาแล้วก็ไม่สดใสและอาจจะดูไม่น่ากินนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อที่ทำให้สินค้า plant-based meat เนี่ยนะครับมันดูน่ากินเหมือนจริง มีสีสันเหมือนจริงเนี่ยผู้ประกอบการอาจจะต้องใช้สีที่สกัดเพิ่มเติมจากพืชนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสีของแครอทหรือสีจากขมิ้นชันเนี่ยครับมาผสมกัน เพื่อให้ได้เป็นสีของไข่แดงไข่ไก่ ให้เหมือนกับของจริงมากที่สุดก็จะเพิ่มอรรถรสดึงดูดให้ชวนน่ากินครับ แล้วกระแสที่มาของ plant based เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ จริง ๆ มันเกิดขึ้นมาจากแนวคิดที่ว่าคนเนี่ยอาจจะอยากรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้น เพราะแน่นอนว่าการกินพืชผักผลไม้เนี่ยมันน่าจะดีกับสุขภาพนะ เพราะว่ามันดูเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำมีไฟเบอร์เยอะด้วยนะครับ ยังมีอีกหนึ่ง driving force นะครับคือการกิน plant based หรือว่า plant based meat เนี่ยช่วยรักษา สิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับ แล้วพอมันมีเซเลบริตี้นะครับทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นดาราฮอลลีวูดเริ่ม adopt การกินแบบ plant based เข้าไปมากขึ้น ก็เกิดเป็นกระแสที่ทำให้คนทั่วไปนะครับอยากจะทำตามครับ มาลองไล่ไปทีละอันนะครับ อย่างที่บอกครับพืชเป็นอาหารกลุ่มเดียวเลยนะครับที่มีไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะช่วยในการขับถ่ายได้ และมักจะมีไขมันที่ค่อนข้างต่ำ โดยเฉพาะไขมันที่อิ่มตัวหรือว่า saturated fat นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการกินพืชหรือว่าผักผลไม้เนี่ยครับมักจะ healthy กว่าการกินเนื้อสัตว์ที่มีไขมันแทรกหรือว่ามี saturated fat อยู่ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ สิ่งแวดล้อมมันช่วยยังไง หลายๆ คนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆ แล้วการเลี้ยงสัตว์หรือว่าทำฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยใช้พื้นที่มหาศาลเลยนะครับ แล้วในปัจจุบันเนี่ยเรามีพื้นที่ในการทำเกษตรกรรมหรือว่าปศุสัตว์เนี่ยน้อยลง เพราะว่าต้องเอามาสร้างเป็นเมือง เพราะฉะนั้นด้วยข้อจำกัดของพื้นที่เนี่ยครับทำให้คนเนี่ยพยายามหาทางออกโดยการปลูกพืชแล้วเอามาสกัดเป็นโปรตีน และกินทดแทนเนื้อสัตว์ เพราะการปลูกพืชเนี่ยนะครับสามารถที่จะ save หรือว่าประหยัดพื้นที่ในการทำกสิกรรม ได้มากกว่าการเลี้ยงสัตว์ถึง 75%หรือว่าเกือบจะเท่าตัวเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการเลี้ยงสัตว์เนี่ยยังทำให้เกิดโลกร้อนได้ด้วย เพราะว่าสัตว์นี่นะครับเวลาที่เขาหายใจหรือว่าอึออกมาเนี่ยนะครับมันจะปล่อยแก๊สที่เป็นแก๊สเรือนกระจก ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าแก๊สมีเทนนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งการเลี้ยงสัตว์เยอะก็ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกเยอะ การปลูกพืชทดแทนสัตว์เนี่ยก็สามารถที่จะลดการปล่อยแก๊สที่เกี่ยวข้องกับ ภาวะเรือนกระจกได้ไม่ต่ำกว่า 50% เลยละครับ นอกจากนี้นะครับยังไม่นับว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยอาจจะต้องมีการใช้น้ำในปริมาณที่มาก รวมไปถึงการใช้ยาปฏิชีวนะค่อนข้างเยอะ ซึ่งสามารถที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนกินได้ และหลายๆคนเนี่ยยังเชื่อว่าการทำฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยยังโหดร้ายทารุณกับสัตว์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมพฤติกรรม แล้วก็รวมถึงตอนเชือดเพื่อเอามาทำเป็นเนื้อสัตว์ให้พวกเรากินนะครับ การเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะตอบโจทย์เรื่องของศีลธรรม แล้วก็ความเชื่อที่ไม่อยากทำร้ายร่างกายของสัตว์ เพื่อนร่วมโลกของพวกเราด้วยครับ ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วการกิน plant-based meat ที่บอกว่าเฮ้ยมันดีต่อสุขภาพเนี่ยมันดีต่อสุขภาพจริงๆไหม ผมก็ต้องบอกว่าคำตอบนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับผู้ผลิตแต่ละเจ้า แล้วก็เป็นหน้าที่ของคนกินอย่างเราเนี่ยนะครับที่จะต้องเช็คแล้วก็ตรวจตาอ่านฉลากให้ดีครับ เพราะว่ามีการสำรวจมาทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะในอเมริกาที่เป็นประเทศที่มีสินค้า plant-based meat ออกมาค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ ก็เจอว่าโอเค ต่อให้สินค้าส่วนใหญ่ที่เขาเจอเนี่ยนะครับ ตัวคุณค่าทางโภชนาการของสินค้านั้นๆเนี่ยอาจจะดีกว่าเนื้อสัตว์ก็คือมีไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะ มีไขมันอิ่มตัวหรือว่า saturated fat ที่น้อย มี แคลอรี่ที่ต่ำกว่าเนื้อสัตว์นะครับ แต่ก็มีการเจอว่า ในสินค้าบางประเภทเอามาเทียบกันแบบ head to head ตัวต่อตัวเลยนะครับ เป็นสเต็กจากเนื้อสัตว์กับสเต็กที่เป็นทำจากพืชในขนาดที่เท่ากันเนี่ยก็เจอว่าเอ้ยบางครั้งเนี่ยสเต็กจากพืชมีแคลอรี่เยอะกว่าสเต็กจากเนื้อสัตว์ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมี saturated fat หรือว่าไขมันอิ่มตัว รวมถึงปริมาณโซเดียมที่เยอะกว่าสเต็กจากเนื้อสัตว์จริงๆเนี่ยหลายเท่าตัวเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อสินค้าพวกนั้นมาปรุงอาหาร แล้วก็กินโดยที่ไม่รู้ตัวไม่มีการอ่านฉลากก่อนเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะได้แคลอรี่ได้เกลือหรือว่าโซเดียม รวมถึงไขมันอิ่มตัวที่เราไม่อยากได้เนี่ยเยอะกว่าการกินเนื้อสัตว์ตรงๆด้วยซ้ำไปครับ นอกจากนี้ยังมีการเจอนะครับว่า plant-based meat เนี่ยนะครับมักจะมีกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยที่ไม่ครบครอบคลุมน้อยกว่าการกินเนื้อสัตว์ รวมถึงยังขาดวิตามิน B12 หรือว่าแร่ธาตุบางชนิดนะครับอย่างเช่นแร่สังกะสีครับผู้ประกอบการเนี่ยพอเขารู้ว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนของ plant-based meat หรือว่าสินค้าของเขานะครับเขาก็อาจจะมีการเพิ่มเติมกรดอะมิโนบางอย่างเข้าไปนะครับที่อาจจะขาดแร่ธาตุหรือว่าวิตามินต่างๆ ที่พืชเนี่ยอาจจะมีไม่เท่ากับเนื้อสัตว์ลงไป ถามว่าดีไหมก็อาจจะดีในการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการนะครับ แต่อย่าลืมว่า วัตถุดิบเหล่านี้มันมีต้นทุนในการผลิต เพราะฉะนั้นก็จะทำให้สินค้าเหล่านั้นเนี่ย แพงขึ้นมหาศาลเลยนะครับ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราอยากจะลองวิถี plant based ดูบ้างนะครับ เพื่อสุขภาพของเรา เราควรจะปฏิบัติตัวหรือว่าเลือกอาหาร plant based ยังไงให้ healthy แล้วก็ดีกับสุขภาพของเรามากที่สุด จริงๆ ไม่ยากเลยครับ ในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเราควรจะต้องอ่านฉลาก แล้วก็หาข้อมูลดูคุณค่าทางโภชนาการของสิ่งที่เราจะบริโภคเข้าไปนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ นอกจากสารอาหารแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการที่เราต้องเช็คแล้วนะครับแล้วอาจจะต้องเช็คด้วยว่ามันจะมีสารบางอย่างในพวก plant based product ที่เราอาจจะแพ้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นถั่วกลูเตนหรือว่าแป้งนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบเหล่านี้จะเป็นวัตถุดิบหลักในการทำ Product พวกนี้ครับ และนอกจากนี้นะครับควรจะเลือกซื้อ Product หรือว่าสินค้าที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานที่ควบคุมความปลอดภัยทางด้านอาหารด้วยนะครับ โดยสรุปเลยนะครับ ถ้าอยากจะกิน plant based นะครับ เราจะต้องรู้จักเลือกนะครับ ไม่ใช่ AR ว่าเป็น plant based แล้วเราจะมั่นใจว่ามันดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ